แม่ไหน
สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำลาบปลาหมึกนะคะพาใช้คางปลาหมึกยักษ์ค่ะ มีขายทั่วไปหรือใครจะใช้เป็นหนวดปลาหมึกตัวปลาหมึกอะไรได้หมดนะคะ
ปลาหมึก
อันนี้พาใช้คางปลาหมึกค่ะ ก็มีเอ็นเขากรุบๆค่ะ เนื้อนุ่มๆนะคะ
แม่ปลาหมึกเหรอ
ส่วนผสมก็จะมีข้าวคั่วค่ะ พริกป่น น้ำตาลทราย มะนาว หอมแดง ต้นหอมผักชีใบเลื่อย แล้วก็สะระแหน่นะคะ ก็มีน้ำปลา ก่อนอื่นเราก็ตั้งหม้อน้ำก่อนค่ะ ตั้งหม้อให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ทุบๆบุบๆหน่อย ดับคาวค่ะ เราก็ต้องเลือก เลือกที่สดๆนะคะ ล้างเกือบสิบน้ำเลยนะคะ ให้เขาหมดเมือกหมดคาว จะได้ไม่คาวค่ะ พอใส่ตะไคร้แล้วเราก็รอให้ตะไคร้หอมแป๊บหนึ่งค่ะ ก็จะนำปลาหมึกไปลวกนะคะ ลวกไม่นานค่ะ ปลาหมึกสุกง่าย
แม่
พอกลิ่นหอมของตะไคร้ออกแล้ว เราก็ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ เปิดไฟแรงเลยนะคะ
แม่แม่จ๋า
ลวกพอเขาสุกก็พอค่ะ ถ้าเกิดลวกนานเดี๋ยวเขาเหนียวนะคะ
ค่ะแม่จ๋า
ลวกประมาณ สองสาม นาทีก็สุกแล้วค่ะ
แม่
เวลาหั่นจะหั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบเลยนะคะ
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าคะ
ไฟแรงค่ะ แค่นี้ก็สุกแล้วค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ แล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำนะคะ
สุกแล้วเหรอแม่
สุกแล้วค่ะ
อุ้ยขอกินหน่อย
แล้วก็จะนำไปลาบกันค่ะ
แม่แกะแล้วเหรอ
ค่ะ
ขอกินหน่อยดิ
จ้า แล้วไม่ให้กิน พอเราได้ปลาหมึกแล้วค่ะ หอมฉุยเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นคาวค่ะ พอเราใส่ตะไคร้ลงไปตอนลวกนะคะ ก็จะมาปรุงกันเลยค่ะใส่มะนาวลงไปค่ะ มะนาวแล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย แต่ลาบแต่ยำก็ต้องเผ็ดเปรี้ยวเค็มนะคะ ต่อไปก็ใส่พริกป่นค่ะ แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ น้ำตาลทราย น้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็ยังไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะบางทีปลาหมึกเขา มาเขาก็เค็มมานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ไปเลยนะคะ แค่นี้ก็หอมข้าวคั่วหอมมะนาวแล้วค่ะ ชิมดูรสชาติค่ะ เผ็ดเปรี้ยวละไม่นัว ก็เผ็ดเปรี้ยวหวานนิดๆนะคะ เค็ม อร่อยแล้วค่ะ แพรเพิ่มพริกแดงหั่นลงไปด้วยนะคะเผื่อใครชอบเผ็ดเนาะแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยค่ะพอรสชาติได้ที่แล้วเราก็ใส่หอมแดงซอยลงไปค่ะ ต้นหอมผักชีเนาะแล้วก็สะระแหน่ค่ะ หลายอย่างค่ะอย่างละนิดละหน่อย คนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
แม่เป็นคนขาย แม่เป็นคนขายเหรอ แม่ แม่มีถั่วไหมครับ ไม่เหนื่อยไหมครับ มีถั่วไหมครับ
มีค่ะเรียบร้อยค่ะ ลาบปลาหมึกของเราค่ะ หอมฉุยเลยนะคะ